สวัสดีครับสำหรับพี่น้องที่มีปัญหานะครับ ลูกงัวนะครับกำพร้าแม่หรือว่าแม่น้ำนมบดีนะครับนะต้องป้อนนมแบบนี้นะครับนะก็แนะนำนะนมผงนะครับนะนมผงสูตรนำเข้าจากต่างประเทศนะครับท็อปสตาร์ทนะครับนะหนึ่งตัวนี้นะครับให้กินทุกวัน อันนี้วัวกำพร้าแม่ตั้งแต่เกิดนะครับนะชื่อนั้นน้องกำพร้านะครับ อันนี้ก็ให้กินทุกวันนะครับนะ วันหนึ่งก็4 รอบนะครับ ให้กินนะครับ ใครที่มีปัญหาก็ผสมกับ1 ลิตรผสมกับประมาณ15 ช้อนนะครับนะ กินให้กินแบบนี้นะครับผสมให้เขาก็คือ ท็อปสตาร์ทนะครับยี่ห้อนี้นะครับนะใครที่ผมใช้อยู่นะครับก็1 ลิตรผสมกับ15 ช้อนนะครับ หรือผสมกับน้ำอุ่นนะครับตัวนี้นะครับ รับรองว่าวัวโตไวนี่คือให้กินแต่เฉพาะนมผงนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีแม่นะครับกำพร้าแม่ตั้งแต่เด็กนะครับ นะครับพี่น้อง ก็แนะนำใครสนใจนะครับ ราคา 290 บาทนะครับนะ ราคา 290 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ1 กิโลกรัมนะครับสูตรนี้นะครับ290 บาทเท่านั้นนะครับ คุ้มค่านะครับวัวแข็งแรงนะครับวัวแข็งแรงนะครับ ลูกวัวแข็งแรงแน่นอนนะครับ ก็ใครสนใจก็ inbox มาเลยนะครับ สั่งได้เลยมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ ครับดูใกล้ๆนะครับวัวจะกินเก่งนะครับ ตั้งใจกินเดี๋ยวนี้ ดูกินเก่งมาก ชุบๆมากนะครับ นมผงนะท็อปสตาร์ทนะครับ สั่งได้เลยนะครับ290 บาทนะครับ ดูโครงสร้างใกล้ๆนะครับดูใกล้ๆให้กินตั้งแต่เด็กนะครับดูสวยนะครับ กินทุกวันนะครับ กินทุกวัน4 เวลานะฮะ4 เวลาเลยนะครับ ก็ช่วย ได้นะครับ ใครที่วัวแม่วัวแบบมาให้ลูกกินนมลูกนะครับ หรือว่า วัวกำพร้าแม่นะครับนะหรือแม่น้ำนมไม่ดีนะครับนะก็ให้กินทุกวันนะครับ ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ